นี่ครับพี่น้อง สังเกตเบิ่ง อ่าโต๊ะใดที่มี ป้ายชื่อนะครับในแก้วครับเพิ่นจองไว้แล้วนะครับผม ผู้ใดยังบ่ได้จองโต๊ะนะครับโทรจองนะครับ โรงเหล้าแสงจันทร์ศรีนครินทร์ครับพี่น้อง อาจารย์ดนตรีเฮามาฮอดแล้วครับผม แล้ว พี่น้องพร้อมจวดมาแลงโอ้เวทีบักอย่างใหญ่เลยพี่น้องว่าเป็นเวทีหมอลำ นี่ออกต่อออกมาอีกข้างนอกโอ้ได้การเลยบัดนี้ ตรงนี้เนาะพ่อว่าเป็นเวทีหมอลำไว้ล่ะ
นี่แหละมันยังมันคือพ่อหมอลำ
แม่นครับ
ยืดออกมามันได้
นี่ออกมาจักหน่อยเนาะ
แขกมาให้ทิปให้หยังก็สิได้
มันได้พื้นที่เด้ สูงพร้อมแม่บัดนี้ <laughs> สูงพร้อม
โอเคเลยล่ะ
โอ้ ผู้ใดอันข้ออันสายกอดข้อหอมแก้มกันยากจักหน่อยเด้อครับ
เออสูง
<laughs> สูง
ผู้เตี้ยๆก็เล่าเอาเลยเล่าพ่อลงเลย
โอ้ เอาโต๊ะมาง่อยเอา <laughs> นะครับโต๊ะหลายเลยครับผมแต่ว่าจากที่มองด้วยสายตาห้อยจองเต็มเป็นหลายโต๊ะแล้วนะครับ ส่วนข้างหน้านี่ครับ ไปฮอดข้างหลังนะครับ เกือบเต็มแล้วนะครับพี่น้อง จองโต๊ะนี่เกือบเต็มแล้วมาครับพี่น้องฟ้าวจองครับ เขามามวนมาซื้อน้ำกันพี่น้องมาแรง โรงเหล้าแสงจันทร์ศรีนครินทร์ครับ ระบบเสียงไม่ต้องพูดถึงครับ สุดยอดยิ่งใหญ่อลังการดีๆ เฮีย อาจารย์ดนตรีเขาก็เตรียม เตรียมของด้วยครับ เตรียมของ เนี่ยมองว่าเนี่ย เพิ่นต่อออกมาเวทีเพิ่นต่อออกมานะครับเนาะเฮ็ดเป็นแบบ แคทวอล์ก ศิลปินออกมาร้องก็ดีคือกันเด้พี่น้องสิบ่ได้เบียดกันเนาะ มายืนอยู่นี่แถวหนึ่งแล้วก็ยืนข้างหลังอีก ศิลปินหลายๆก็สิบ่ได้เบียดกันเนาะ นี่ เบิ่งระบบไฟเพิ่นพี่น้องครับ ว่ามันคอนเสิร์ตเนาะอันนี้เป็นเขาเอิ้นว่าเวทีแบบ บ่ได้เคลื่อนย้ายเนาะ อยู่ในโดมอยู่ในอาคาร มันก็สามารถเฮ็ดได้นะครับเพราะว่ามันบ่ได้เคลื่อนย้ายบ่ได้ติดตั้งซุมื้อ เอาแบบถาวรจั่งซี้นะครับมันก็สิบ่ บ่ยากเวลาเคลื่อนย้ายเนาะ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะบ่ย้านเด้อฝนคันรุ่นนี้ บ่ย้านฝนเนาะอาจารย์เนาะจั่งซี้เนาะ
ตกมาโลดตกแห้งโลด
<laughs> โอ้ยเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่เตรียมของไว้เรียบร้อยเสียดายเนาะครับเนาะ เตรียมพร้อมสิเล่นแล้วมาบึ้มมาบัดสิเล่นนี่โอ้ย
ขายแห้งหนึ่งแห้ง
แห้งซ้ำแหม
เบิดไป
คันตกคราวเดียวแล้วเซาใครเด้อันนี้ตกมาบ่เซาแหมจนน้ำท่วม น้ำท่วมเลยครับเมื่อคืนนี้ ก็
ขาดรายได้เลยหมูขึ้นเนี่ย
แม่นครับมัน
ขาดรายได้ไปแห้งหนึ่งเลย
แม่นเนาะ เป็นยกเลิกสองงานแล้วครับรอบนี้ อาจารย์มอดก็นอนเขาก็ตื่นสวัสดีครับผม <laughs> เมื่อคืนบ่ได้แสดงซ้ำเสียดายว่าซั่นนี่โอ้ยน้ำท่วมนี่แหละครับปัญหาของช่วงหน้าฝนฤดูฝนเนาะเพียงวงหมอลำคือปิดฤดูกาลช่วงนี้ก็ญ้อนจั่งซี้ล่ะครับผมนอกจากจะปรับเปลี่ยนการแสดงแหน่ซ้อมใหม่แหน่ก็นี่แหละครับปัญหาหนึ่งก็คือฝนฟ้าอากาศเนาะครับเนาะมรสุมเป็นช่วงเป็นฤดูกาลเป็นเรื่องปกตินะครับผมที่อ่าอาชีพศิลปินหมอลำหลีกเลี่ยงบ่ได้นะครับนอกเสียจากว่าเนี่ยเข้ามาในอาคารจั่งซี้จั่งซี้บ่มีปัญหาครับจั่งซี้แต่ว่าหั้นคือจั่งมื้อวานนี้แสดงข้างนอกแบบนั้นก็ค่อนข้างสิต้องอาศัยดวงแหน่จักหน่อยนะครับผมเพราะว่าจักสิมายามใดเนาะฝนฟ้าอากาศเนาะจักสิตกยามใดพู้นน่ะเพิ่นประดับประดางามเด้อครับพี่น้องครับโอ้ยเข้ามาก็สายม่วนสายซื่นนี่แหล้วครับเหมาะเลยแอร์เย็นเย็นพี่น้องบัดนี้ดนตรีขึ้นหมอลำขึ้นเนี่ยฟ้อนเต้นได้เต็มที่นะครับผมห้องน้ำห้องในข้าวปลาอาหารเครื่องดื่มสั่งได้นะครับบ่ต้องย้านฝนบ่ต้องย้านลมพายุหม้องอยู่หม้องเซาศิลปินเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งครับจักหน่อยพาพี่น้องมาชมทางในก่อนนะครับก่อนเพิ่นสิมิกซ์เสียงก่อนเพิ่นสิซาวด์เสียงเนาะครับเนาะนะติดธงอันนี้พร้อมว่าแม่นบุญว่าแม่นบุญบ้านเว้ยพวกนี้พู้นน่ะธงมีฮอดธงคือจั่งนำบุญนำวัดนำวาเนาะมีลูกโป่งเนาะประดับประดาไปเป็นกลิ่นอายของภาคอีสานบ้านเราเนาะครับเนาะนี่แหละครับผู้ใดน้อนี่เนาะดอลลาร์ดอลลาร์คุณดอลลาร์เด้อนี่โต๊ะนี่ผมจำได้แล้วนี่คุณดอลลาร์นี่เอ้าหลายๆชื่อนะครับเต็มเลยนี่ครับแทบสิเต็มแล้วข้างหน้าสายทางหน้าเนาะแทบสิเต็มแล้วเหลืออยู่ทางหลังบัดนี้เดี๋ยวเข้าไปชมข้างหลังแหน่อาจารย์เพิ่นเตรียมอุปกรณ์จักหน่อยจักคราวนะครับเนาะเดี๋ยวอีกคลิปต่อไปจะเป็นคลิปมิกซ์เสียงกันแล้วกันนะครับผมเอานี่อีกหม้องหนึ่งนะครับนำเสนอพี่น้องอีกหม้องหนึ่งก่อนสำหรับห้องแต่งตัวศิลปินนะครับสิอยู่นี่ครับพี่น้องเนี่ยนี่ฮอดดี้ทวีศักดิ์อยู่นี่มีกระจกให้นะครับสองฝั่งมีหม้องเสียบสายฟืนสายไฟเสร็จสรรพเรียบร้อยพัดลมอีกต่างหากเนาะพุ่นนะครับสภาพโดยรอบภายในงานเนาะห้องน้ำห้องห้องน้ำก็มีนะครับสามห้องสำหรับศิลปินเนาะเนี่ยแล้วฮอดดี้ทวีศักดิ์จอดอยู่ไสเอาพาไปเบิ่งนะครับนี่รถฮอดดี้ทวีศักดิ์จอดอยู่นี่ทางเข้าเลยนะครับ เอาเซครับอาจารย์เอาเซเอานี่บ่ ตอนนี้เลยเนาะ เอาโห พักอยู่ไกลบ่บัน อ๋ออ๋อโอเคครับโอเคอ๋ออันนี้ ที่ตั้งมาโต๊ะอาหารนะครับเนาะ เบิ่งข้างหน้าพี่น้องครับบัน พามาชม เอาลูกพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอ๊ะได้ก่อน มาแล้วมาฮอดแล้ว โอ้
เป็นหยังคือโทรบ่รับ
โทรมารับแล้วมันค่าติดคลิปมันค่าติดคลิปอยู่
มันต้องมี
เหรอ
มันต้องมี จิตสำนึกหรือว่าสามัญสำนึกได้ว่าอ้ายโทรมาอ้ายต้องถามว่าอยู่ไสเฮ็ดหยังกินข้าวแล้วไปกินข้าวแล้วบ่
บอผมเห็นรถ ผมเห็นรถแล่นเข้ามาแล้ว
คือบ่บอกว่าอ้ายมาจอดพี้เด้อคือบ่
บอจอดบ่ได้เพราะเพิ่นเพิ่นไม่ให้จอด
พู้นเด้ทางข้างรถอาจารย์นักดนตรี
บอแม่นอันนั้นก็สิได้ออกแล้วนั่นครับ
ออกเฮ็ดหยัง
เพิ่นเสียออกแล้วเพิ่น
โตคือบ่ออกซั้นน่ะ
บ่เอามาจอดได้คันเดียวอีหลาเขามาทางไหนพี่เขา <laughs> น้องหมวยหมวย
ผู้ใดอะ โอ๊ยปล่อยมันไปโลดมันอยากไปไสก็ปล่อยมันไป
เขามาทางไหนพี่แม่
แล่นออกไปหยังไปจอดพี้
<laughs> ไปกลับรถไปกลับรถเออขันกับจอดทันละเอา ขันคิดว่ามันดี <laughs> นั่นนะครับ
เออๆๆรถรถรถ
พื้นที่จอดรถนะครับกว้างขวางนะครับพี่น้องครับ
มันแล่นเข้ามานี่แล้วหั้นมันแล่นออกไปหยัง
ยังว่านี่เดี๋ยว อ๋อจอดได้ตรงนี้จอดได้ ว้าวโอ้ พี่ไปเอามานี่บ้าน
เอามานี่แหล้วสิได้ยกของ
ไม่ขึ้นเดี๋ยวผมสิเบิ้งไห้นะ
โอ้
โอเคโอเคไป นั่นครับได้มองแล้วพี่เสียม นี่ครับศิลปินทีซีมานะครับพี่น้องตามนี้เลย โอ้วันที่สิบแปด สาวน้อยเพชรบ้านแพง จอดได้ละจอดได้ จอดหันก็จอดได้นี่จอดชิดนี่เลย จอดได้นี่จอดเขาหักหน้าเข้าไป เดี๋ยวสิเบิ้งให้เดี๋ยวพี่เข็มจะจอดตรงนี้ เราไปเอารถมาเหรอเอานี่จอดนี่แหละลากับจอดนี่ได้ที่กัน เอาชิดเข้าไปเลยครับเข้าไปหักหมดเลยหักหมดเลย หักหมดเอาหักออกวันนี้หักออกอ่า โอเค ถอยมาวันนี้ถอยมาหักเข่าหักเข่าอ่า อีกอีกอีกหมดเลยหมดเลย หักเข่าอีกหักเข่าอีกเหลืออีก หักเข้ามาหักเข้ามา เข้ามาอีกเข้ามาอีก เข้ามาอีก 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 เอากระจกลงเนี่ย เอากระจกลงเอาก็เออถอยมาบัดนี้ ไม่ได้ยินเด้ เอาหักออกมาบัดนี้ เออนั่นละ อีกอีก หมดเลยโอ้ก็ขี่ไปใกล้กันเถอะเนาะ ฮะ เอาสิไปกลับรถ อ๋อมันสิเปิดท้ายมาได้เอาหนาเข้าไปบัดนี้ ว่าต้องไหลเด้อว่าต้องไหลเอาหนาเข้าไปหน่อยนึง เออให้มันตรงแค่นั้นพ่อพอสำนันละ เอากระจกเข้าไปนี่ แล้ว โอเคเปิดรถระวังเอาพี่เขมมาแล้วพี่น้องครับแต่ละมื้อแต่เว้นผมก็มาถ่าหมู่จังซี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาถ่าพี่เขมก่อนรอพี่เขมก่อนนะครับเพราะว่าเราสิขนของเขาไปนี่แล้วก็ห้องแต่งตัวพอดีที่พี่ศักดิ์จอดอยู่หันเพราะว่ามาตะกอนหมู่เนาะอันนั้นรถเป็นอาจารย์นักดนตรีนะครับผมเพิ่นได้หม่องจอดเพิ่นขนของลงแล้วเพิ่นก็สิออกไปอันนี้เป็นบริเวณหน้าร้านครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเขาไปนี่ที่เขามาชมมาเที่ยวงานมาแลงอ่ะโอเคครับพี่น้องคลิปสียาวเดี๋ยวให้ไอ้เข็มจอดแล้วก่อนพอดีพี่น้องไอ้เข็มก็สิเห็นว่าเออตอนนี้เราปลอดภัย <laughs> ให้เจ้าติ๋มหัน
มันวางได้บ่คั่น
บ่ได้ว่าหยัง
มันว่าควายติ
บ่โอ้ยแล้วว่าโอ้ยลงไปครับหักออกไปอีกหักออกไปอีกเออลงไปอีกก่อนเอออ้าวตรงมาโอเคขึ้นล้อก่อนมันสีหยับยางน้อยหนึ่งอีกน้อยหนึ่งพอโอเคนี่ละได้การแล้วมอไซค์เขาออกหมดนี่
เอาทำไม่ติ
แม่นครับเพราะว่ามอไซค์เขาออกโอเคครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ลาไปน้องเพียงสมีก่อนนะครับพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ